สวัสดีครับกลับพบกับฟุกในรายการ Cseeu ทุกวันพฤหัสนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับและตอนนี้ครับฟุกอยู่ที่ร้านกานต์ดีไซน์นะครับเป็นร้านทำผ้าม่านนะครับหรือว่าจะทำในเรื่องของการติดตั้งผ้าม่านมูลี่และการออกแบบผ้าม่านทุกๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ข้างนอกมันร้อนครับเข้าพูดคุยกับสมาชิกด้านในกันเลยดีกว่าครับ แล้วตอนนี้ฟุกก็เข้ามาถึงด้านในของร้านนี้กันแล้วนะครับแต่รอบๆข้างๆนี้ก็จะมีผ้าม่านเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหทางด้านซ้ายมือนี่ก็ผ้าม่านลายสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเจ้าของร้านหายครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะอ้อค่ะร้านผ้าม่านกานต์ดีไซน์ค่ะ
โอ้โหพี่อ้อครับทำร้านเกี่ยวกับผ้าม่านเนี่ยมานานหรือยังครับ
เปิดอ่าเปิดตรงนี้ไม่นานนะคะอ่าแต่ทำมานานแล้ว
อืม ทุกอย่างจะดูถึงลวดลายการความแตกต่างของผ้าครับมันเป็นยังไงครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีเป็นโปรโมชั่นนะคะอย่างตัวนี้ตอนนี้ลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้อากาศมันร้อนใช่ไหมคะพออากาศมันร้อนปุ๊บลูกค้าก็จะค่อนข้างสนใจกับตัว
อืม
ยู วี นะคะซึ่งจะกันแสงได้ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแสงไม่ผ่านเลยนะคะตัวนี้นะคะหรือลูกค้าที่ชอบเป็นลายนะคะก็จะมี
อืม
อย่างนี้ค่ะมีลวดลายค่อนข้างเยอะ
นอกจากการทำผ้าม่านแล้วครับยังมีในมุมไหนบ้างครับ
ก็มีวอลเปเปอร์นะคะก็จะมีที่โชว์ไปเป็นแผงนี้แผงนี้นะคะแล้วก็จะมีนะคะลวดลายนะคะหรือว่าอันนี้เป็นแนว modern ค่ะจะเป็นตัวเรียบๆนะคะแล้วก็จะมีลายแค่นิดหน่อยนะคะ
อือหือ
ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นพวกลายลายที่ลายเยอะๆก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้นะคะหรือว่าที่โชว์ตรงนู้นนะคะเป็นแนว modern นะคะก็จะมีค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ
ใครที่กำลังมองหาลูกเล่นหรือว่าอะไรใหม่ๆในห้องของเรานะครับก็สามารถมาติดต่อกับพี่อ้อได้เลยนะครับกับการติดวอลเปเปอร์อย่างนี้นะครับง่ายๆโดยเราไม่ต้องทาสีแล้วแถมว่าเป็นลวดลายที่เราสามารถเลือกเองได้ครับเดี๋ยวพี่อ้อจะพาเราไปดูในเรื่องของราวใช่ไหมราวผ้าม่านครับตามไปเลยครับ
ค่ะรางตอนนี้เป็นจัดเซ็ตโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตรงนี้จะลดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หรือว่าอ่าถ้าเป็นลายอย่างนั้นก็จะเป็นห้องเด็กนะคะ
อืม
เป็นลายการ์ตูนนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากกว่านี้นะคะ
อืมนี่ก็คือเป็นการ์ตูนที่เด็กๆชอบไม่ว่าจะเป็นนีโม่มีพูอะไรอย่างนี้ส่วนมากที่ขายดีนี่จะเป็นลายไหนอะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต่างๆ ใช่ค่ะ อ่าจ้ะแต่ลายเจ้าหญิง ส่วนมากเลยที่ เพราะว่ามันจะเล่นได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นกลางๆ ก็จะเป็นพวกรางลายไม้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า
อืม ครับเราก็พูดคุยถึงธุรกิจของพี่อ้อยมากพอสมควรแล้วนะครับเราพูดถึงการเป็นสมาชิกครอบครัว CTV ของเรากันบ้างเลยดีกว่าพี่อ้อติด CTV มานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
อืมชอบดูรายการไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะชอบหนังแล้วก็เพลง
อืมเป็นวัยรุ่นนะเนี่ยชอบหนังชอบเพลงเนี่ย
<laughs> ชอบชอบ
ตอนนี้ครับ CTV ของเราขยับขยายจาก หกสิบ ช่องครับเพิ่มเป็น เก้าสิบ ช่องแล้วคิดว่ามีค้วามพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ ดีนะดีดีพี่ชอบอยู่เพราะปกติหกสิบช่องยังดูไม่อ่ะทีนี้เก้าสิบช่องก็ดูนะทั้งวันทั้งคืน
ไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียว
<laughs> เออไม่ต้องนอน
การบริการของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอเคค่ะก็มีตอนนั้นเรียกเขามาตั้งตั้งช่องเนาะเพราะว่าช่องมันเคลื่อนเขาก็มาแป๊บเดียวเอง
อืม แป๊บเดียวเลยปื๊ดถึง
อืมอ่า
แล้วตอนนี้ครับของเรายังมีระบบอินเทอร์เน็ตขึ้นมาด้วยคิดว่าสนใจไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะดีดีครอบคลุมดีค่ะ
อืม
ชอบอยู่ไม่ได้ใช้สักอย่างเดียวเลย
อยากจะให้พี่อ้อครับเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านหรือใครที่ยังไม่ได้ติด CTV ของเราครับมาเป็นสมาชิกกับเราหน่อยว่าดีอย่างไร
ก็ก็โอเคนะคะมันมันคุ้มกว่ากันเยอะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากมาย ดีดีกว่าช่องที่มันมีช่องน้อยๆมีเพลงมีหนังนิดหน่อยอันเนี้ยค่ะบางทีก็มีรายการหนังย้อนหลัง
อืม โอ้ครับเราวันนี้ฟุกก็มีของที่ระลึกจะมอบให้พี่อ้อด้วยนะครับนี่เลยรับไปเลยนาฬิกา
อ่า ค่ะ
CTV ของเรา
ขอบคุณค่ะ
และหากสมาชิกท่านใดนะครับเป็นสมาชิกครอบครัว CTV ของเราเตรียมเปิดประตูต้อนรับฟุกไว้ได้เลยฟุกจะไปเยี่ยมเยียนและพูดคุยธุรกิจกันเองถึงที่บ้านเลยวันนี้ฟุกก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้รายการ C C U ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ